สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาผัดลูกชิ้นเนื้อใส่กะหล่ำใส่เส้นเล็ก เป็นผัดไทยค่ะ แต่ผัดไทยตามใจฉัน เพราะว่ามีผักหยังเฮาก็ใส่ลงไป มื้อนี้มีสองเชฟค่ะ ของคุณสามีเพิ่นก็จะเฮ็ดอาหารเช้าว่าซั่น มีเบคอน โอ้ย ผัดเป็นตาแซ่บแท้อ้าย ขอจักสองชิ้นนำแหน่เด้อ Can I have some put in my ผัดไทย
Yeah.
มื้อนี้สองเชฟสิเฮ็ดแข่งกัน ของผู้ใดสิแซ่บกว่ากัน เฮามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้หม้อก็เดือดแล้ว อันนี้เจียวกระเทียมก่อนค่ะ เจียวกระเทียมเร่งไฟขึ้นจักหน่อย ของคุณสามีเพิ่นก็เจียวเบคอนเพิ่นอยู่ เจียวกระเทียมให้มันสุกจักหน่อยก่อน ให้มันเหลืองจักหน่อย มันค่อยหอม ใส่ลูกชิ้นเนื้อที่เฮาหั่นไว้นะคะเนาะ ใส่ลงไป เอาลูกชิ้นเนื้อลงไปผัดจัก 3 นาที ให้มันกะว่ามันจะสุกแล้ว เฮาค่อยเอาไข่ลงไป ของคุณสามีเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ เบคอนเพิ่นสิเฮ็ดเบคอนใส่ไข่ว่าซั่น เพิ่นก็สิมาคั่วเอาน้ำมันมันออก แล้วเพิ่นค่อยสิเอาไข่ลงทีหลังอีก เป็นตาแซ่บแท้วะ ผัดไข่ใส่ลูกชิ้น ใส่ผักลงไป ของคุณสามีเป็นตาแซ่บแท้วะ ตอนนี้เฮาก็เอาผักลงมาผัดใส่กับลูกชิ้น ใส่ไข่ รอให้ผักยุบจักหน่อย แล้วค่อยเติมเครื่องเข้าไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลเข้าไปเนาะ ตอนนี้ผักก็เริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ซอสหอยจัก 2 ช้อนเคิ่งค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อน ใส่น้ำตาลช้อนเคิ่ง เทื่อละเคิ่งช้อน เคิ่งช้อน สองเทื่อเป็นช้อนหนึ่ง เอามาคน สีสันเป็นจั่งใดค่ะ เป็นตากินบ่ เป็นตากินบ่ น่ากินบ่ น่ากินบ่ ผัดลูกชิ้นใส่กะหล่ำค่ะ ใส่ไข่พร้อม มื้อนี้ใส่บักพริกเม็กซิกันเข้าไปพร้อมค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้บ่เผ็ดปานใด ตอนนี้เราก็มาซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด มันจาง มันเค็ม รสชาติแซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์มาเลย แซ่บหลาย แซ่บหลาย มีรสชาติเผ็ดจักหน่อย เพราะว่าบักพริกเม็กซิกันค่ะ แซ่บ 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 เฮ็ดไฟอ่อนๆ ก่อนบัดนี้ สิถิ่มเส้นลง ใส่เส้นหมี่พร้อมมื้อนี้ ใส่เส้นเล็ก ค่อยสิบ่ได้กินกับข้าว เดี๋ยวเรามาคนกันก่อนนะคะเนาะ หลังจากที่เราใส่เส้นเข้าไปแล้วค่ะ คนเข้ากันให้เรียบร้อย เราก็ใส่ต้นหอมเข้าไปเนาะค่ะ ส่วนประกอบที่เฮ็ดผัดเส้นใส่กะหล่ำมื้อนี้ ก็มีกะหล่ำ มีพริกเม็กซิกัน หรือพริกซิลาโน แล้วก็ต้นหอม ใส่ลูกชิ้นเนื้อเข้าไปให้มันเป็น มีรสชาตินัวๆ แหน่นะคะเนาะ หน้าตาก็สิออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใด หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมคลิปพี่แดนนี่ มื้อหน้าเฮาสิเฮ็ดกับข้าวอย่างใหม่มาโชว์อีก ผู้ใดที่บ่รู้ว่าแต่ละมื้อสิเฮ็ดหยังกิน ก็เข้ามาชมคลิปพี่แดนนี่ค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้ เฮาก็ได้ไอเดียว่าอยากกินหยัง หรือว่าเฮามีหยังในตู้เย็น เฮาก็เก็บมาเฮ็ดได้ค่ะ บ่มีเนื้อเฮาก็เฮ็ดลูกชิ้น มีลูกชิ้น บ่มีลูกชิ้นเฮาก็ใส่ไส้กรอก เฮามีอิหยังเฮาก็มาผัดกินจั่งซี้ค่ะ ใส่น้ำมันหน่อยๆ พยายามคั่วเอา ส่วนมากจะเป็นคั่วหลายกว่าใส่น้ำมัน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆ ท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่แดนนี่เลยเด้อค่ะเด้อ ช่องพากินพาเที่ยวไลฟ์สไตล์ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ